ที่3โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
รถเร็ว109จะเข้าจอดที่บางซื่อนะครับ
ลงที่ติดขอบชานชาลาชานที่3โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาชานที่ 3โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
ใช้ Hitachi 4501 นะครับ
ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถ หยุดก่อนนะครับ ขบวนรถนะครับผู้โดยสารรอให้ขบวนรถหยุดเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ยืนหรือวิ่งตามขบวนรถนะครับ
เชียงใหม่ไอ้กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาชานที่3ณขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวขึ้น เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่109รับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพ ปลายทางเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมนะครับสิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืม ถ้าหลงลืมอาจมีการสูญหายได้ มาส่งญาติมิตรของท่านไม่ต้องขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะครับมาส่งญาติมิตรของท่าน ไม่ต้องขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะครับมิฉะนั้นท่านอาจจะติดไปกับขบวนรถได้ครับ ชานชาลาชานที่3ณขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวขึ้นเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่109รับส่งผู้โดยสาร สถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากบางซื่อในเวลา 14:15 น.ครับ
ต้องรอเวลานะครับ
เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อยที่ทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวน รถเร็วขบวนที่109รับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ
ต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับ ตู้สุดท้ายตัดลำปางนะครับ ยังไม่ยอมออกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะไปถึงเชียงใหม่ประมาณตี 4นะครับ ตอนนี้พอพูดถึงรถเชียงใหม่หลายๆคนคิดถึงขบวน ด่วน51นะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาวิ่งนะครับ พอไปถึงที่ ช่วงลำปางลำพูนเชียงใหม่นี่เป็นช่วงเช้าๆนะครับ อากาศกำลังดีเลยครับ แต่ถ้าเป็นขบวนนี้หมดสิทธิ์ครับ มีแต่ความมืดนะครับ